นะครับมีเรื่องแปลกประหลาดเกิดขึ้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์เนี่ยน้องไบรท์ฮะ
ค่ะ
ท่านผู้ว่ากาฬสินธุ์สุวิทย์ สุบงกฎท่านนำทีมเองเลยนะฮะ ไปตรวจสอบโรงพยาบาลที่อาคารเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนี่คือโรงพยาบาลดอนจาน โรงพยาบาลดอนจานเนี่ยนะฮะอยู่ที่กาฬสินธุ์ อยู่ริมถนนสายดอนจานโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ดอันนี้หมายถึงอีกอำเภอหนึ่งเป็นช่วงต่อเนื่องแต่ว่าอยู่ในเขตดอนจานของกาฬสินธุ์ คือประชาชนร้องเรียนว่า กระทรวงสาธารณสุขไปสร้างอาคารโรงพยาบาลเสร็จสมบูรณ์พร้อมให้บริการหมดแล้ว แต่ในอาคาร ยังไม่มีบุคลากรเลยแม้แต่คนเดียวแพทย์พยาบาลเจ้าหน้าที่ ไม่มีอุปกรณ์เครื่องมือทางการแพทย์แต่ประการใดแล้วปล่อยทิ้งร้างเอาไว้ อีกไม่นานคงจะมีรายการเกี่ยวกับบ้านผีสิงไปทำโรงพยาบาลผีสิงได้ ก็เลยร้องเรียนท่านผู้ว่าท่านผู้ว่าไปตรวจสอบ พบแผ่นป้ายสวยเลยนะฮะสลักแผ่นโลหะ อาคารผู้ป่วยนอกสามสิบเตียง แบบเลขที่ยังไง กรมสนับสนุนบริการสุขภาพกระทรวงสาธารณสุขก่อสร้างเสร็จพศสองห้าห้าหก เงินงบประมาณปีห้าสี่ เก้าล้านเก้าแสนแปดหมื่นแปดพันแปดร้อยแปดสิบแปดบาทสรุปว่าสิบล้านนั่นแหละ
ค่ะ
ในตัวอาคารโรงพยาบาลมีแต่ห้องว่าง สาธารณูปโภคประเภทน้ำไฟโทรศัพท์ติดตั้งเรียบร้อยหมด แต่ไม่มีคนและไม่มีเครื่องมือแพทย์ ท่านผู้ว่าสุวิทย์บอกเลยนะฮะว่ากระทรวงเนี่ยมาก่อสร้างเอาไว้ในพื้นที่กาฬสินธุ์ไม่ใช่แห่งเดียวนะฮะ
สี่แห่งค่ะ
อีกสามแห่งเนี่ยที่ไหนฮะ
มีโรงพยาบาลอำเภอฆ้องชัย โรงพยาบาลอำเภอสามชัย แล้วก็โรงพยาบาลอำเภอนาคู ถ้ารวมโรงพยาบาลดอนจานนี้ด้วยก็เป็นสี่
ก่อสร้างอาคารเสร็จเรียบร้อยแต่ยังไม่มีหมอไม่มีพยาบาลไม่มีเจ้าหน้าที่ไม่มีอุปกรณ์ทางการแพทย์
ค่ะ
ถามไปที่กระทรวงสาธารณสุขเท่าที่ทราบยังไม่มีการจัดอัตรากำลังหรือจัดหาอุปกรณ์ทางการแพทย์มาประจำเพื่อให้บริการประชาชน สาเหตุเพราะติดขัดเรื่องงบประมาณและอัตรากำลังเจ้าหน้าที่ ก็เลยจะเร่งประสานไปยังกระทรวงสาธารณสุขให้ช่วยหน่อยเถอะ โรงพยาบาลชุมชนประจำอำเภอทั้งสี่แห่งที่กาฬสินธุ์เปิดบริการได้แล้วอาคารเสร็จแล้วแต่ไม่มีคนกับอุปกรณ์ซึ่งก็คือเปิดไม่ได้นั่นแหละ ถ้าทิ้งร้างเอาไว้จะเสียดายมาก บางแห่งในสี่แห่งเนี่ยน้องไบรท์ฮะ
ชาวบ้านเขาช่วยกัน
ประชาชนเขาทนไม่ไหวตั้งกองกฐินผ้าป่าเลยมาบำรุงรักษารอเนี่ยน้องไบรท์ฮะ
ใช่ หาเงินจ้างคนมาดูแลรักษาตัวอาคารจนกว่าจะเปิดใช้การได้ค่ะ ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่านานเท่าไหร่นะ ชาวบ้านเขาบอกน่าจะอีกนาน
อืมอ้าว